เคยเป็นไหมครับ นั่งอยู่ดีๆ แต่ทำไมทุกอย่างรอบตัวมันดูขวางหูขวางตาไปหมด เสียงจานกระทบกัน เสียงลูกหลานคุยกัน หรือแม้แต่เสียงพัดลม มันทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด เหมือนมีก้อนไฟร้อนๆสุมอยู่ในอก <sighs> อยากจะระบายก็พูดไม่ออก เพราะกลัวลูกหลานจะหาเป็นคนแก่ขี้บ่น ความร้อนในใจที่ไม่มีใครเห็นนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทรมานที่สุด และไฟที่กำลังไหม้ใจอยู่นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้น้ำเย็นๆเข้าช่วยดับครับ ดังนั้นมาครับ มานั่งพักตรงแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มไม้นี้กับลุงชาญก่อน ฟังเสียงลมพัดใบไม้ไหวเบาๆ ให้ใจมันสงบลงสักนิด สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยเฟื่องเรื่องธรรมกับลุงชาญคนเดิมนะครับ วันนี้ลุงไม่ได้มาตัวเปล่า แต่ลุงตักน้ำฝนเย็นๆลอยดอกมะลิหอมชื่นใจมาฝาก เพราะลุงรู้ดีครับ ว่าอากาศข้างนอกที่ว่าร้อน ยังไม่เท่าความร้อนที่มันลุกไหม้ในใจเราโดยไม่รู้ตัว เวลาที่เราหงุดหงิด ขัดใจ มันเหมือนเรากำลังเดินตากแดดเที่ยงวันอยู่คนเดียว ทั้งร้อนทั้งแสบผิว <sighs> ต้องได้น้ำเย็นๆสักขันมาราดรดให้ชุ่มฉ่ำใจถึงจะกลับมาสงบเย็นได้อีกครั้ง แต่ก่อนที่เราจะเอาน้ำเย็นเข้าลูบ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับ ว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไฟในใจเรามันถึงจุดติดง่ายจัง อะไรกันแน่ที่เป็นเชื้อเพลิงที่ซ่อนอยู่ใต้กองฟืนนั้น เชื้อเพลิงที่ว่านั้นจริง ๆ แล้วมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเราเลยครับเพื่อนๆ มันซ่อนอยู่ในกายและในใจของเรานี่เอง ลองสังเกตดูนะครับ ว่าทำไมสมัยหนุ่มๆสาวๆ เราถึงใจเย็นกว่านี้ ใครพูดอะไรกระทบหูนิดหน่อย เราก็แค่หัวเราะแล้วปล่อยผ่านไปได้ แต่พอเราก้าวเข้าสู่วัยเลข 6 เลข 7ทำไมเรื่องเล็ก ๆ เหล่านั้น ถึงกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตที่ทำให้เราหงุดหงิดจนแทบระเบิด อย่างแรกเลย ลุงอยากให้เรามองไปที่ร่างกายของเราก่อน <sighs> ร่างกายเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ใช้งานมานานครับเพื่อนๆ ยางมันเริ่มแข็ง น็อตมันเริ่มหลวม น้ำมันหล่อลื่นมันก็น้อยลง เวลาขยับเขยื้อนที มันก็เกิดแรงเสียดทาน เกิดเสียงดังเอียดอาร์ต ความเจ็บปวดทางกายนี่แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดี ลองนึกภาพดูสิครับ วันไหนที่ปวดหลัง ปวดเข่า หรือแค่นอนไม่หลับตื่นมาเพลียๆ วันนั้นต่อให้ลูกหลานทำตัวน่ารักแค่ไหน เราก็พร้อมจะหงุดหงิดใส่เขาได้ง่าย ๆ ใช่ไหมล่ะครับ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไม่ดีนะเพื่อน แต่เพราะความอดทนของเราถูกใช้ไปกับการต่อสู้กับความเจ็บปวดในร่างกายจนหมดแล้วต่างหาก เราเลยเหลือความอดทนไว้ให้คนรอบข้างน้อยลง นี่คือเรื่องปกติของสังขารครับ ฮอร์โมนที่เคยช่วยประคับประคองอารมณ์มันก็ลดน้อยถอยลงตามวัย เหมือนเกราะกำบังใจเรามันบางลง ใครสะกิดนิดเดียว มันก็ถึงเนื้อถึงตัว เจ็บจี๊ดขึ้นมาทันที และถ้าเรามองลึกลงไปในใจ ลุงชอบเปรียบเทียบใจของคนวัยเราเหมือนกับไม้แก่ครับ จำไม้สดๆสมัยเรายังหนุ่มได้ไหม ไม้สดที่มีน้ำเลี้ยงชุ่มฉ่ำ เวลาเราเอาไฟไปจ่อ มันติดยากนะ ต้องเป่า ต้องพัดกันอยู่นานกว่าจะติดไฟ แต่พอเราแก่ตัวลง ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากเข้า ใจเราเหมือนไม้เก่าที่แห้งกรอบครับ ไม้ที่ตากแดดตากลมมาหลายสิบปี ความชุ่มชื้นมันหายไปหมดแล้ว เหลือแต่ความแห้งผาก ทีนี้พอมีประกายไฟกระเด็นมาโดนเพียงนิดเดียว แค่สายตาที่ลูกมองเมิน หรือคำพูดห้วนๆ หลานเพียงคำเดียว พรึบ ไฟมันลุกโชนขึ้นมาทันที รวดเร็วและรุนแรง เผาไหม้ใจเราจนร้อนรุ่มไปหมด นี่แหละครับ ธรรมชาติของไม้แก่ มันไวต่อไฟ แล้วยิ่งโลกสมัยนี้ <laughs> โอ้โหย ลุงว่ามันหมุนเร็วจนน่าเวียนหัว เพื่อนๆ รู้สึกเหมือนลุงไหม บางทีเรานั่งอยู่กับหลานแท้ๆ เรียกไอ้หนู ไอ้หนู ตั้งสามรอบ มันยังไม่ได้ยินเลย ตามันจ้องแต่จอมือถือ นิ้วมันเขี่ยไปมาวิบวับวิบวับ <sighs> ใจเราก็น้อยใจแล้ว นี่เห็นปู่เป็นอากาศธาตุได้ไง ทำไมไม่สนใจคนแก่เลย ความจริงแล้ว ลูกหลานเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจเมินเราหรอกครับ แต่เขาอยู่บนรถไฟความเร็วสูงของโลกโซเชียล ที่ข้อมูลมันไหลผ่านตาเขาวินาทีละ 100 เรื่อง ส่วนพวกเราน่ะเหรอ เรากำลังนั่งจิบชาอยู่บนชานชาลา ดูรถไฟขบวนนั้นวิ่งผ่านไป ความหงุดหงิดมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ ตรงช่องว่างของความเร็ว เราอยากให้เขาช้าลงมาคุยกับเรา หรือเราพยายามจะวิ่งตามรถไฟขบวนนั้นให้ทัน แต่มันทำไม่ได้ มันเลยเกิดเป็นแรงเสียดทาน เป็นความร้อน เป็นความขัดใจว่าทำไมโลกมันไม่เหมือนเดิม แต่เพื่อนๆ ครับ การที่เราเป็นไม้แก่ที่แห้งกรอบ หรือการที่เราตามโลกไม่ทัน ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องถูกไฟเผาตายซากไปวันๆ นะครับ ไม้แก่ถึงจะติดไฟง่าย แต่มันก็เป็นไม้ที่แข็งแกร่ง ทนทาน และมีลวดลายสวยงามจากประสบการณ์ เพียงแต่ว่าเมื่อเรารู้ตัวแล้วว่า อ๋อ ใจฉันตอนนี้มันแห้งนะ มันติดไฟง่ายนะ เราก็ต้องระวังฟืนไฟให้มากขึ้น และที่สำคัญที่สุด ในเมื่อใจเราผลิตน้ำหล่อเลี้ยงเองได้น้อยลง เราจำเป็นต้องหาน้ำจากภายนอกเข้ามาเติมครับ เราต้องมีน้ำวิเศษติดบ้านไว้เสมอ เพื่อที่ว่าพอประกายไฟมันเริ่มปะทุ พอคิ้วเราเริ่มขมวด พอเสียงเราเริ่มดังขึ้น เราจะได้สาดน้ำนี้โครมลงไป ดับฟู่ให้ทันท่วงที แล้วน้ำวิเศษที่ว่านี้หาได้จากที่ไหน และต้องปรุงยังไงถึงจะเย็นจับใจ น้ำวิเศษที่ลุงพูดถึง ไม่ต้องไปตักที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บนยอดเขาที่ไหนหรอกครับเพื่อนๆ หาได้ง่ายๆ ในใจเรานี่เอง พระท่านเรียกน้ำขันนี้ว่า ขันติ หรือความอดทนนั่นเองครับ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งทำหน้าเบ๊สิครับเพื่อน พอลุงพูดคำว่า อดทน หลายคนมักจะนึกภาพของการกัดฟันกรอดๆ กำหมัดแน่น หน้าดำหน้าแดง พยายามกลั้นอารมณ์ไม่ให้ระเบิดออกมาเหมือนภูเขาไฟที่กำลังปะทุ ถ้าอดทนแบบนั้น ลุงบอกเลยว่า ผิดครับ อดทนแบบนั้นมันคือการเก็บกด ยิ่งเก็บมันยิ่งร้อน ยิ่งอั้นมันยิ่งรอวันระเบิด แล้วพอมันระเบิดทีนะ <laughs> บ้านพังเลยเชียวละ ขันติในแบบของลุงชาญไม่ใช่การแบกหินหนักๆไว้บนบ่าครับ แต่มันคือการรู้เท่าทัน แล้ววางลง ลองนึกภาพตามลุงนะครับ เวลาที่เราเห็นลูกหลานทำอะไรขัดใจ เช่น ทิ้งจานข้าวไว้ไม่ยอมล้าง หรือถอดถุงเท้ากองไว้กลางบ้าน วินาทีแรกที่ตาเราเห็น ใจเรามันจะจี๊ดขึ้นมาเหมือนโดนไฟจี้ใช่ไหมครับ ปกติเราจะทำยังไง เราจะตะโกนด่าทันที ไอ้นี่ บอกกี่ทีแล้ว นั่นคือไฟลามทุ่งครับ แต่ขันติคือจังหวะเล็กๆ ตรงนั้นแหละครับ จังหวะที่เราเห็นถุงเท้า แล้วเรารู้สึกว่า อ๋อ ความหงุดหงิดมาแล้วนะ แทนที่จะตะโกน เราลองอมยิ้มไว้ในใจดูครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับเพื่อน อมยิ้มไว้ในใจ เหมือนเราเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่กำลังมองดูเด็กดื้อคนหนึ่งเล่นสน เราไม่ได้ชอบสิ่งที่เขาทำหรอก แต่เราเลือกที่จะไม่เอาไฟของเขามาเผาใจเรา เรามองเห็นความขัดใจนั้น แล้วยิ้มให้มันเบาๆ บอกตัวเองว่า เอาละ เจ้าตัวโกรธมาเยือนอีกแล้ว แค่เรารู้ทัน ไม่กระโจนลงไปเล่นกับไฟ นั่นแหละครับคือความเย็นของขันติ และอาวุธที่สำคัญที่สุดของขันติ ที่ลุงอยากมอบให้เพื่อนๆในวัยเกษียณอย่างเรา คือสิ่งที่เรียกว่า พลังแห่งความเงียบครับ โบราณเขาว่า พูดไปสองไผ่เบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง คำนี้ยังศักดิ์สิทธิ์เสมอ โดยเฉพาะในบ้านที่มีช่องว่างระหว่างวัย เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ยิ่งเราบ่น ยิ่งเราร่ายยาว พร่ำสอนด้วยความหวังดี ทำไมบรรยากาศในบ้านมันยิ่งร้อน ทำไมลูกหลานยิ่งเดินหนี เพราะเสียงบ่นมันมีคลื่นความร้อนครับ มันคือแรงเสียดทาน ยิ่งเราพูดเยอะ อุณหภูมิในบ้านยิ่งสูง แต่ถ้าเราใช้ความเงียบ ไม่ใช่เงียบแบบงอนตุ๊บป่องนะครับ แต่เงียบแบบผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน เงียบด้วยความเมตตา เมื่อเราเงียบ เราหยุดเติมเชื้อไฟ ฝ่ายตรงข้ามที่เขากำลังร้อน หรือกำลังหงุดหงิด เขาจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความนิ่งของเรา เหมือนเขากำลังเต้นเร่าๆอยู่หน้าภูเขาน้ำแข็ง พอเขาเห็นเราไม่ร้อนตาม เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆเย็นลงเอง นี่คือการชนะใจด้วยความสงบที่แท้จริง แต่ลุงรู้ครับ <sighs> พูดน่ะมันง่าย แต่เวลาของขึ้นจริง ๆ มันห้ามปากยากเหลือเกินใช่ไหมล่ะครับ งั้นลุงมีวิธีง่าย ๆ มาฝาก เอาไปใช้ได้ทันทีเลยครับ เวลาที่เลือดมันขึ้นหน้า จี๊ดขึ้นสมอง ลุงอยากให้เพื่อนๆลองนับ1ถึง10 แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่นับเลขเฉยๆนะครับ ลุงมีสูตรพิเศษของคนวัยเรา ให้ลองนับผ่านลมหายใจครับ ลองทำไปพร้อมๆ กับลุงตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นั่งตัวตรงๆ ผ่อนคลายหัวไหล่ลง หายใจเข้าลึกๆ นึกคำว่าพุทธในใจ นับหนึ่ง หายใจออกยาวๆ นึกคำว่าโธในใจ นับหนึ่ง หายใจเข้า พุทธ เย็นสบาย นับสอง หายใจออก โธ ผ่อนคลาย นับ2ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ10หรือถ้ายังไม่หายร้อนก็ต่อรอบ2รอบ3ได้เลยครับ ไม่เสียตังค์ <laughs> เพื่อนๆเชื่อไหมครับ แค่ช่วงเวลาที่เราดึงจิตมาอยู่ที่ลมหายใจพุทโธเนี่ย ร่างกายเราจะหยุดหลั่งสารเครียดทันที หัวใจที่เต้นโครมครามจะช้าลง และไอ้คำพูดเจ็บๆแสบๆที่มันจ่ออยู่ที่ปาก จะหลุดออกมาทำร้ายลูกหลาน มันจะหายวับไปกับลมหายใจออก เหลือแต่สติที่กลับคืนมา เมื่อใจเราเย็นลงด้วยน้ำขันติ และลมหายใจพุทโธแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการปรับสายตาที่เรามองลูกหลานครับ ทุกวันนี้เราทุกข์เพราะเราอยากให้เขาเป็นดั่งใจเรา เราอยากให้ไม้ต้นนี้กิ่งก้านสาขาต้องไปทางซ้ายทางขวาตามที่เรากำหนด พอเขาโตไปอีกทาง เราก็โกรธ ลองเปลี่ยนแว่นตาใหม่นะครับเพื่อนๆ ลองมองลูกหลานเป็นธรรมชาติดูบ้างครับ มองเขาเหมือนมองต้นไม้ มองสายลม มองแสงแดด เราไปบังคับแดดไม่ให้ร้อนได้ไหมครับ ไม่ได้ เราไปสั่งลมพายุไม่ให้พัดได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ ลูกหลานเราก็เช่นกันครับ เขามีวิถีชีวิต มีความคิด มีสังคมในแบบของเขา ซึ่งเป็นธรรมชาติของยุคสมัยนี้ การที่เขาติดมือถือ การที่เขาตื่นสาย หรือการที่เขาแต่งตัวแปลกๆ ให้มองว่านั่นคือปรากฏการณ์ธรรมชาติครับ เมื่อเรามองเห็นเขาเป็นธรรมชาติ เราจะเลิกคาดหวังที่จะควบคุม เราจะทำหน้าที่เพียงแค่เป็นร่มไม้ใหญ่ที่ยืนต้นอย่างมั่นคง คอยให้ร่มเงาเมื่อเขาต้องการพักพิง พอเราไม่เอาใจไปผูกไว้กับการกระทำของเขา ใจเราก็จะเป็นอิสระ เบาสบาย ไม่ต้องแบกโลกทั้งใบไว้คนเดียวอีกต่อไป และเมื่อใจของเพื่อนๆเริ่มเย็นลง เริ่มเบาลงแบบนี้แล้ว บรรยากาศรอบตัวเพื่อนๆตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกไหมว่าอากาศรอบตัวมันโปร่งขึ้น แต่แค่ใจเราเย็นคนเดียวอาจจะไม่พอ เพราะเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดิมกับคนอื่นๆ ที่อาจจะยังร้อนอยู่ แล้วทีนี้เราจะเอาน้ำเย็นในใจเราเนี่ยไปพรมให้บ้านทั้งหลังกลายเป็นวิมานที่น่าอยู่สำหรับทุกคนได้ยังไง ซึ่งพอมองในมุมนั้นแล้ว เพื่อนๆทราบไหมครับว่า ทันทีที่ใจของเราเย็นลงด้วยน้ำอดน้ำทน กระแสความเย็นนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ในตัวเรานะครับ แต่มันจะแผ่ขยายออกมาเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวเราได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียว จุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด และลงทุนน้อยที่สุดในการเปลี่ยนบ้านร้อนๆให้กลายเป็นวิมาน มันเริ่มที่กล้ามเนื้อเล็กๆ บนใบหน้าของเรานี่เองครับ นั่นก็คือรอยยิ้ม ลองดูนะครับเพื่อน วันไหนตื่นเช้ามา หรือตอนที่ลูกหลานเดินเข้าบ้านมา แทนที่เราจะขมวดคิ้วมองนาฬิกา หรือมองสำรวจความเรียบร้อยของเขาด้วยสายตาจับผิด ลองเปลี่ยนเป็นส่งยิ้มให้เขาดูครับ ยิ้มแบบคนแก่ใจดี ยิ้มแบบที่ตาหยีๆส่งความรู้สึกออกไปว่า ดีใจจังที่เห็นหน้า โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยสักคำ รอยยิ้มของเราเนี่ยแหละครับ คือสวิตช์ไฟดวงสำคัญ ถ้าผู้ใหญ่ในบ้านยิ้ม บ้านทั้งหลังจะสว่างไสว แต่ถ้าผู้ใหญ่หน้าบึ้งตึง ต่อให้เปิดไฟร้อยดวง บ้านมันก็ดูมืดมน อึมครึมน่าอึดอัด เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ เปรียบเสมือนเราเป็นเครื่องปรับอากาศรุ่นเก๋าประจำบ้านครับ <laughs> ถ้าเครื่องนี้ทำงานดี เดินเครื่องเงียบ ปล่อยลมเย็นๆออกมาตลอดเวลา คนที่อยู่ในบ้านเขาก็จะรู้สึกสบายตัวสบายใจ อารมณ์ที่เคยร้อนๆมาจากที่ทำงาน หรือหงุดหงิดมาจากรถติด พอเดินเข้ามาในรัศมีความเย็นของเรา ไฟในใจเขาก็จะค่อยๆ มอดลงตามไปด้วย ลองหลับตาจินตนาการไปพร้อมกับลุงนะครับ นึกภาพห้องนั่งเล่นยามค่ำคืน ลูกหลานกลับมารวมตัวกัน แทนที่เขาจะรีบหนีเข้าห้องนอนเพราะไม่อยากฟังเสียงบ่น เขากลับเลือกที่จะมานั่งล้อมวงคุยกันที่โซฟา เพราะเขารู้ว่าตรงนี้มีผู้ฟังที่ดีนั่งอยู่ ภาพที่ปู่ย่าตายายนั่งฟังหลานเล่าเรื่องเกม เรื่องเพื่อน หรือเรื่องศัพท์วัยรุ่นที่เราฟังไม่ค่อยเข้าใจ <laughs> แต่เราก็ยังนั่งฟังด้วยรอยยิ้ม พยักหน้าเออออให้กับเขา ไม่ด่วนขัดคอ ไม่รีบสอนแทรก วินาทีนั้นแหละครับ คือวินาทีที่บ้านกลายเป็นวิมานอย่างแท้จริง มันคือพื้นที่ปลอดภัยที่ลูกหลานอยากกลับมาพักใจมากที่สุด เราคนวัยเกษียณมักจะพูดกันเสมอว่า เราอยากเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน แต่เพื่อนๆครับ ธรรมชาติของต้นไม้ใหญ่ที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยได้นั้น คุณสมบัติสำคัญที่สุดคือต้องให้ร่มเงา และความร่มเย็นแก่สัตว์น้อยใหญ่ใช่ไหมครับ ถ้าต้นไม้ใหญ่นั้นแผ่แต่ไอร้อน แผ่แต่รังสีแห่งความเอาแต่ใจ นกตัวไหนจะกล้ามาเกาะ กระรอกตัวไหนจะกล้ามาวิ่งเล่น ลูกหลานก็เช่นกันครับ ถ้าเข้าใกล้เราแล้วเขาร้อน เขาก็ต้องหนีไปหาที่เย็นๆข้างนอก แต่ถ้าเข้าใกล้เราแล้วเขาเย็นกายสบายใจ ต่อให้เขาไปไกลแค่ไหน สุดท้ายเขาก็จะบินกลับมาตายรังที่โคนต้นไม้ต้นนี้เสมอ ดังนั้นหน้าที่ของร่มโพธิ์ร่มไทรอย่างเราไม่ใช่การแผ่กิ่งก้านสาขาไปบังคับทิศทางลม แต่คือการยืนต้นอย่างสงบ มั่นคง และแผ่ความเมตตาออกมาเป็นร่มเงาครับ และเมื่อบรรยากาศในบ้านเริ่มเย็นลง กำแพงในใจที่เคยตั้งตระหง่านกั้นระหว่างเรากับลูกหลาน ก็จะค่อยๆละลายลง แต่ลำพังแค่ความเย็นอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะสมานรอยร้าวที่เกิดขึ้นมานานได้นะครับ มันยังต้องการสัมผัสบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น สัมผัสที่ไร้เสียง แต่สามารถสื่อสารไปถึงก้นบึ้งของหัวใจ และเรียกน้ำตาแห่งความปิติให้ไหลออกมาได้ เพื่อนๆพอจะเดาออกไหมครับว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่ลุงก็รู้นะครับเพื่อน พูดน่ะมันง่าย แต่การที่จะให้เรายิ้มสู้อยู่ตลอดเวลา ในวันที่สังขารมันร่วงโรย ในวันที่ตาก็ฝ้าฟาง หูก็อื้ออึง หรือขาแข้งมันไม่มีแรง มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริง ๆ ใช่ไหมครับ ลุงเข้าใจครับ ลุงเข้าใจดีว่าการแก่ตัวลงมันเป็นงานที่เหนื่อยขนาดไหน มันเหมือนเรากำลังแบกเป้ใบใหญ่ที่หนักอึ้งขึ้นทุกวันทุกวัน แถมบางทียังต้องมาคอยรองรับอารมณ์คนอื่นอีก บางทีเราก็แค่น้อยใจ บางทีเราก็แค่เหงา แล้วพอมันเก็บไว้มากๆเข้า มันก็เผลอระเบิดออกไปเป็นความเกรี้ยวกราด และสิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่ตอนที่เราโกรธหรอกครับ แต่มันคือช่วงเวลาหลังจากนั้น ช่วงเวลาที่เรากลับมานั่งเงียบๆคนเดียวในห้อง แล้วความรู้สึกผิดมันก็ถาโถมเข้ามา ทำไมเมื่อกี้พูดแรงจัง ลูกจะเกลียดเราไหม ทำไมเราถึงเป็นคนแก่ขี้บ่นแบบนี้ เพื่อนเอ๋ย ฟังลุงนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ที่วันนี้เราจะเผลอหลุดปากไปบ้าง ไม่เป็นไรที่วันนี้ใจเรามันร้อนไปหน่อย เราเป็นแค่ปุถุชนคนธรรมดา ไม่ใช่อิฐไม่ใช่ปูน เรายังมีเลือดเนื้อ มีความรู้สึก เจ็บได้ ร้องไห้เป็น ลุงอยากให้เพื่อนวางความรู้สึกผิดก้อนนั้นลงเถอะครับ ลองมองย้อนกลับไปดูเส้นทางชีวิตที่ผ่านมาสิครับ สองมือคู่นี้ไม่ใช่เหรอ ที่ประคับประคองลูกมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย สองแขนนี้ไม่ใช่เหรอ ที่เคยโอบกอดปกป้องเขามาทั้งชีวิต คุณทำหน้าที่พ่อแม่มาอย่างดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้วครับ อย่าให้ความผิดพลาดเพียงชั่ววูบในยามแก่เฒ่ามาลบล้างความดีงามมหาศาลที่คุณสร้างมาทั้งชีวิตเลยนะ ในวันที่ไฟมันไหม้ใจ ให้เราให้อภัยตัวเองครับ กอดตัวเองแน่นๆ แล้วบอกกับตัวเองเบาๆว่า ไม่เป็นไรนะ ฉันให้อภัยเธอ เรามาเริ่มกันใหม่นะ น้ำเย็นแก้วเก่าที่มันหกไปแล้ว ก็ปล่อยมันแห้งไปครับ เรายังมีโอกาสรินน้ำเย็นแก้วใหม่ได้เสมอ ตราบใดที่ลมหายใจเรายังเข้าออก การให้อภัยตัวเองคือน้ำทิพย์ที่ชโลมใจได้ดีที่สุด ยิ่งกว่าคำปลอบโยนจากใครทั้งโลก และเมื่อเราสามารถโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้ เมื่อเราเลิกโทษตัวเอง และมองเห็นคุณค่าในหัวใจที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาดวงนี้ เพื่อนๆจะรู้สึกได้ถึงความเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และความเบาสบายนี้แหละครับ ที่จะเป็นภาชนะชั้นดี เตรียมพร้อมเพื่อรองรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งมงคลที่ลุงตั้งใจเตรียมมามอบให้เพื่อนๆในช่วงสุดท้าย เมื่อใจเราว่างจากความขุ่นมัวแล้วใสกระจ่างเหมือนแก้วเปล่าที่ล้างสะอาดดีแล้ว เราลองมาตั้งจิตรับความร่มเย็นที่แท้จริง ที่จะติดตัวเพื่อนๆไปในทุกทิวาราตรีกาลกันดีไหมครับ เอาละครับ ในเมื่อตอนนี้ใจของเพื่อนๆใสสะอาดเหมือนแก้วเปล่าที่พร้อมรับสิ่งดีๆแล้ว เรามาเติมความสดชื่นให้เต็มหัวใจกันสักนิดนะครับ ค่อยๆหลับตาลงเบาๆนะครับเพื่อน ผ่อนคลายหัวคิ้วที่ขมวดมุ่นนั้นลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ จินตนาการว่าเรากำลังสูดเอาความเย็นฉ่ำของน้ำค้างยามเช้าเข้าไป ให้เต็มปอด กลั้นไว้สักนิด แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ทางปาก ไล่ไอความร้อน ไล่ความขุ่นมัวในใจออกไปให้หมด รู้สึกเบาสบายขึ้นไหมครับ จำไว้นะครับเพื่อน เพียงแค่ใจเราเย็นลง 1 องศา โลกทั้งใบรอบตัวเราก็จะเย็นลงตามทันที และถ้าเพื่อนๆ รู้สึกว่าน้ำเย็นขันนี้ช่วยดับร้อนในใจได้ ลุงฝากกดไลค์หรือแชร์ส่งต่อความร่มเย็นนี้ไปให้เพื่อนรุ่นราวคราวกันเดียวกัน ที่เขาอาจกำลังนั่งร้อนรุ่มอยู่คนเดียว ได้มีโอกาสดื่มด่ำความสงบนี้ด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นการแบ่งปันความสุขให้แก่กัน สุดท้ายนี้ ลุงขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาลให้ทุกท่านมีหัวใจที่ร่มเย็นดั่งสายน้ำ มีสติที่มั่นคงดั่งขุนเขา ขอให้ท่านเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรที่แข็งแรง แผ่กิ่งก้านสาขาแห่งความเมตตา ให้ลูกหลานได้กลับมาพักพิงอย่างมีความสุขในทุกๆ วันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันที่ใจต้องการความเย็น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ